แกงไตปลาเป็นอาหารยอดแย่จริงเหรอ แล้วทำไมเขาถึงจัดอันดับแกงไตปลาบ้านเราให้เป็นอาหารยอดแย่ของโลกกันนะ
เขาจัดอันดับเมนูอาหารยอดแย่ของโลกอะค่ะ และปรากฏว่าแกงไตปลาจากประเทศไทยเนี่ย อยู่อันดับหนึ่งเมนูอาหารยอดแย่ของโลกค่ะ
สายไหมเธอดูนี่สิ เขาอะจัดให้อันดับแกงไตปลาอาหารบ้านเราเนี่ยเป็นอาหารยอดเยี่ยมของโลกเลยนะ
จริงเหรอ แต่แม่เคยบอกว่าแกงไตปลาเนี่ยมันคืออาหารพื้นบ้านของภาคใต้เลยนะ หรือเรียกว่าเป็น signature dish เลยก็ว่าได้
นั่นสิ แล้วทำไมถึงถูกจัดให้เป็นอาหารยอดแย่กันนะ จะว่าไปพวกเราก็ไม่ได้กินกันนานแล้วนะ แกงไตปลาเนี่ย
งั้นวันศุกร์นี้ที่เจเจจะมาเที่ยวที่ชุมพรเรามาโชว์ฝีมือทำแกงไตปลาให้เจเจชิมกันดูไหม
เอาสิ เราเคยช่วยแม่ทำนะ ไม่ยากเลย เจเจคิดถึงจังเลย เราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
เดินทางเหนื่อยไหมแล้วกินอะไรมาหรือยัง
ใช่แล้วที่นู่นอะเรียนเป็นไงสนุกไหม
โอ้ยใจเย็นฉันตอบไม่ทันแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าตอนนี้ฉันหิวมาก ขออาหารใต้เด็ดๆเลยได้ปะ
ได้สิ พวกเราตกลงกันว่าจะโชว์ฝีมือทำแกงไตปลาให้เจเจชิมนะ
จริงเหรอ แต่ฉันเคยได้ยินว่าแกงไตปลาติดอาหารอันดับยอดเยี่ยมเลยนะ ถ้าแย่ขนาดนั้นฉันไม่กล้ากินหรอก
ไม่แย่นะ ไตปลาเนี่ยแม่เรามาเองกับมือ มาภาคใต้ทั้งทีจะไม่ลองได้ยังไง
งั้นเราไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาดกันไหม
เอาสิ ลุย
ปะ เราได้ของครบแล้ว
ไปเข้าครัวกัน
ไปเข้าครัว
ขั้นแรกเราต้องมีน้ำไตปลา นี่แหละหัวใจสำคัญของแกงนี้เลย
เฮ้ย กลิ่นแรงจริง แต่หอมแปลกๆนะเนี่ย
นั่นแหละกลิ่นของรสชาติที่เข้มข้น ต่อไปนี่แหละเคล็ดลับ เราจะพริกแกงสูตรเด็ดสมุนไพรจัดเต็มของแม่ ไปใส่กับน้ำไตปลาที่ต้มไว้ ตามด้วยกะปิจากทะเลชุมพร ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย
ทีนี้เราก็ต้องใส่ผักต่างๆ อย่าง หน่อไม้ มะเขือเปราะ ฟักทอง ถั่วฝักยาว แล้วก็เนื้อปลา
โอ้โห ของเยอะมาก
เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ
หืมกลิ่นมันหอมกว่าที่คิดนะเนี่ย
บอกแล้วไง ลองชิมดูสิ
เฮ้ย อร่อยอ่ะ มันเข้มข้น รสจัดและไม่มีกลิ่นคาวเลย
บอกแล้วไงว่าอร่อย
เผ็ดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่พอกินกับข้าวแล้วอร่อยมาก
นี่แหละคือรสชาติของอาหารใต้แท้ๆที่ใครๆก็บอกว่าแย่ แต่ถ้ามาลองจากฝีมือคนใต้เองเนี่ย รับรองว่าอร่อยสุดยอดไปเลย
จริงด้วย ถ้าต่อไปใครพูดว่าแกงไตปลาไม่น่ากินฉันเถียงให้เลย
งั้นพรุ่งนี้พวกเราลองไปกินขนมโคด้วยกันไหม
ฮะ ขนมโคคืออะไรอ่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ได้ลองอ่ะเดี๋ยวเจเจก็รู้เอง
อร่อยขนาดนี้แล้วทำไมถึงโดนจัดเป็นอาหารยอดแย่ล่ะ
อาหารคือตัวแทนของวิถีชีวิต ในแต่ละพื้นถิ่น แต่ละประเทศ ความอร่อยหรือเรื่องของรสชาติเนี่ย มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวมากๆ เราชอบเผ็ด ไม่ชอบเผ็ด ชอบเปรี้ยว ชอบเค็ม ชอบหวาน แตกต่างกัน ทุกคนมีเมนูที่ตัวเองชอบและไม่ชอบ เพราะฉะนั้นอร่อยเขาอร่อยเรา เอามาตัดสินกันไม่ได้หรอกนะ แต่ใครมาเที่ยวภาคใต้ก็อย่าลืมมาลองชิมแกงไตปลากันนะคะ